เรามีตัวจริงเสียงจริงของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมฟูดแมทริกของบริษัทครับผมโอกาสนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ด้วยครับปรบมือนางต้อนรับด้วยเสียงปรบมือด้วยค่ะอยู่ไหนกันบ้างเรียนเชิญเลยนะฮะมาแล้วเชิญเลยครับกลางเวทีเลย ครับเรียนนะครับท่านประธานท่านรองประธานและท่านผู้มีเกียรติท่านนะครับนายจอโธโพลนวิชมิเมเรับปัจจุบันก็ยังอยู่ในส่วนของมนุษย์เงินเดือนของกองทัพเรือมันน่าแปลกไหมครับว่าทหารเรือมาเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าอาหารเสริมอย่างไรนะครับย้อนหลังกลับไปมาปีสองพันหร้อยสี่บเก้ามีปัญหาขั้นวิกฤตของร่างกายจึงกลายมาเป็นหนึ่งในส่วนเล็กๆนิดหน่อยของครอบครัวของอารากอนเคยมีปัญหาด้านสุขภาพที่เป็นโรมาตอยนะครับการรักษาคือการ จีดใจล้ับปวดที่ข้อเข่าและข้อต่มนะครับแต่หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทอาราคอนที่ชื่อว่า vMa x ไฟโตแม็กหรือกล่องแดงกระปุกเขียวหรือว่าไฟโตเพ็กแคลเซียมหรือว่าคาร์บโตนตีเพ็กนะครับหรือวิตามินซีของบริษัทอาราคอนวันแรกที่ตัดใ้ใช้ผลิตภัณฑ์ของอาราคอนนะครับซื้อราคาข้างกล่องนะครับเพราะไม่อยากมาเยืนแบบนี้เคยล้มเหลวกับธุรกิจประเภทนี้มาเยอะแยะมากมายหลายบริษัท หลังจากใช้ไปสิบแปดวันกับความทุกข์ทรมา,านสองปีท่านทั้งหลายครับยาที่กินมือละสิบหกเม็ดที่ไปหาหมอหมอบอกไม่ต้องกินนั่นนะครับยังเป็นสิ่งที่เราได้รับสิ่งที่มีคุณค่าของบริษัทอารากอนแต่เคสที่อยากจะนําเสนอวันนี้นะครับนี่คือเลือดเนื้อเชื้อไขข,ของตัวเองเป็นตาทวดเขาครับเด็กคนนี้เป็นโรคกล้ามเนื้อสมองตายนะครับหมอยืนยันสนิทว่าเด็กคนนี้ตาบอดสนิทและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตลอดชีวิต แต่ภาพที่ท่านเห็นเด็กคนนี้หลังกินไปสี่เดือนเท่านั้นนะฮะรักษาหมดไปสี่แสนนะครับก็กินผลิตภัณฑ์ของเราสี่เดือนกับเดือนละหกพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสไลด์ต่อไปครับนะครับอันนี้ฮะหลังจากกินนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับจากการรักษาของหมอที่ยืนวันแล้วว่าเด็กคนนี้ตาบอดสนิทช่วยตัวเองไม่ได้แต่นี่คือชีวิตในปัจจุบันของเด็กคนนี้ครับ ่านเชื่อไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ที่ตรงคุณค่าผมเรียกเลยนะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทอาร์ลอนคือผลิตภัณฑ์ที่ตรงคุณค่ากับผู้ที่มีลมหายใจและกับมนุษย์ทุกคนนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกท่านที่มานั่งอยู่ตรงนี้ไม่น่าลังเลแล้วครับแล้วก็ไม่น่าสงสัยแล้วครับก้าวเข้ามาเลยครับเปิดใจกว้างเข้าสู่ครอบครัวองค์บุของบริษัทอารลอนขอบคุณครับ